ดูดวงสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจนะครับพ้นวันที่26มีนาปี2568เทวดาให้โชคมีรวยครับผมดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดีแล้วจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านก็ลองคิดดูเส้นวิ่งมามันจบมันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานมานานไม่ใช่ไม่ดีนะครับเขาเรียกว่าเทวดามาลองใจ ครับผมกว่าจะผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆเรื่องราวลี้ลับเรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดังอาถรรพ์เข้ามาเฟี้ยงกันหน้าดูที่เต็มบ้านเลยตูมตามตูมตามครับผมบางคนก็เจอนะ เพราะฉะนั้นถ้าเจอหรือไม่เจอไม่ต้องสนใจเพราะมันกำลังจะผ่านพ้นไปแล้วผมรับพลังบวกเอาไว้เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงแทบจะทนไม่ไหวก็คือภาระเยอะนะผมเส้นวิ่งมันจบนี่เขาเรียกว่าดวงเป็นผู้นำ นะผมจะต้องเจอกับภาระเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาญาติมิตรสนิททั้งหลายเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมายเข้าขอความช่วยเหลือตัวท่านแต่ว่าท่านจงจำไว้เลยว่าในโชคชะตาของท่านกำลังจะผ่านพ้นไปให้ท่านรักตัวเองให้มากที่สุดนะจ๊ะ นะผมในเมื่อสายในมือกระบาดรักตัวเองให้มากที่สุดท่านกำลังจะได้ความเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จนะผมการที่ท่านแบกภาระไว้แต่เทวดาดลบันดาลให้ท่านยังเดินไหวเดินไหวก็แปลว่าอะไรครับก็รวยสิครับก็มีรวยไงครับมันไม่ให้รวยจะให้จนนะแบกภาระก็แปลว่าหาเงินได้เยอะไงครับผมแล้วท่านเจอภาระเยอะก็ยิ่งมีเรื่องเยอะแล้วถ้าไม่มีภาระเลยก็ไม่มีนะ เพราะฉะนั้นท่านดูดวงชะตาของตัวเองด้วยนะผมข้าพเจ้าตกตำแหน่งไหน เอาสายและมือกำลังตกตำแหน่งตรงไหนนะครับตกตำแหน่งไหนเนินอะไร นะผมตกตำแหน่งสามเหลี่ยมขึ้นมาเป็นตาที่3เกิดมาโอ้ดวงนี้เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญจะเจริญรุ่งเรืองดูด้วย แล้วผมด้วยบุญกุศลวาสนาดวงนี้ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป26มีนาเนี่ยไล่ขึ้นไปต้นไปเนี่ยท่านจะได้เริ่มรื่นเริงสังสรรค์ มีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะฉะนั้นเราควรที่จะต้องอยู่ให้เป็นและพยายามเก็บความทุกข์ไว้ในใจถ้าท่านทุกข์แต่ทุกข์นั้นมันจะเริ่มเลือนลางหายไป นะผมท่านอย่ามานั่งถอนลมหายใจ เมื่อไหร่จะรวยสักที เพราะฉะนั้นหยุดถอนลมหายใจแล้วมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าปัญหาต่างๆไม่ต้องไปมองคนอื่นใครจะขับ Ferrari Lamborghini BMW ช่างเขาเพราะว่าเราจะต้องมีบารมีให้เต็มบารมีให้เต็มคืออะไรครับก็คือคำว่าพอนั่นเองพอคืออะไรก็คือพอแล้วไงพออิ่มแล้วอ่ะฉันมีข้าวกินฉันก็มีความสุขแล้วฉันมีลูกแบบนี้ก็มีความสุขแล้วฉันมีแฟนสวยแบบนี้ก็มีความสุขแล้วฉันมีแฟนหล่อแบบนี้ก็มีความสุขแล้วไม่เห็นต้องอยากได้เพิ่ม1 2 3 4 5นะพอไว้ก่อนแต่ถ้าจะให้เพิ่มก็แล้วแต่สวรรค์มอบให้แล้วกันเพราะฉะนั้นท่านจะได้รื่นเริงสังสรรค์มีความสุขตกตำแหน่งที่ดีท่านจงเปิดดวงชะตาของท่านและดูดวงของท่านเอง ถ้าท่านเจอปัญหาต่างๆแน่นอนคนสายลายมือกากบาทเจอปัญหาต่างๆแตกต่างกันเพราะว่าไม่งั้นก็ต้องมีกากบาทอยู่แค่อันเดียวสิ เขามีกากบาท X ซับซ้อนกันทับกัน 4-5 อันก็มีบางคนเขาเรียกวุ่นวายไปตลอดชีวิตนะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังอาจจะเจอเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวอาถรรพ์เข้ามาประเดประดังแบมือมาปุ๊บก็รู้ทันที นี่โดนอาถรรพ์อย่างหนักนะเนี่ย เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นในโชคชะตาและเบญจลักษณ์หลอกกันไม่ได้ นะครับจะฟ้องขึ้นมาทันทีลายมือสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ นะผมอย่าร้องไห้กระจองงอแง อย่ามานั่งข้าพเจ้าโดนหนักกว่าคนอื่นเขา ยิ่งโดนหนักยิ่งเก่งนะผมถ้าไม่หนัก จะปรับปรุงแก้ไขได้เหรอถ้าไม่หนักจะมีคาถาเวทมนต์เหรอ ถ้าไม่หนักท่านจะผ่านพ้นคาถาแบบแข็งๆแบบนี้ได้เหรอเพราะฉะนั้นเขาเคี่ยวแข็งเราก็แข็งกว่าแค่นั้นเอง ครับผมเพราะฉะนั้นการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมายท่านจะผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆนะผมสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาขอทำนายว่าเป็นไปตามนี้เทพเทวดาดลบันดาลโดนจิตโดนใจให้แก่ท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอสายยานนะผมทวยเทพจะนำพาซึ่งความประสมเร็จ นะครับผมครับบางครั้งเราก็ต้องมีเทพมาช่วยเหลือนะ ผมต้องขอเทพทวยเทพมาช่วยนะครับท่านกราบพระแล้วก็ขอบารมีจากพระใช่ไหมครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และในพระในทวยเทพก็ยังสถิตอยู่ตามพระพุทธรูปนะครับท่านได้ยินท่านก็มาช่วย นะครับช่วยปกปักคุ้มครองรักษาแต่ถ้าท่านจิตสูงจิตมีบารมีสูงก็ขอบารมีพระพุทธองค์เมตตา ครับผมเพราะฉะนั้นสายลายมือกบาทเรามีธรรมะอยู่ในใจนะ ครับผมไม่ใช่ไปเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นสายลายมือกบาทของเราคือสายวิ่งหนี นะครับผมเราไม่ปะทะนะครับผมปะทะไปก็เหนื่อยเปล่านะครับผมวิ่งหนีก็คือแกล้งตาย <laughs> แกล้งตาย แกล้งตายแกล้งตายมันก็หาคนเก่งกว่ามาแกล้งเราอยู่ดีนะผมเราก็แกล้งตาย นะผมแกล้งตายนะผมทำเหมือนสัตว์ชนิดหนึ่ง <laughs> พอเสือมานอน แกล้งตาย นะผมอันนี้เป็นเคล็ดวิธีนะผมทำให้เรารอดพ้นเกี่ยวกับเรื่องราวร้ายๆแกล้งตายยอมแพ้แล้ว ยกมือขึ้นจะเอาไปทำอะไรก็ทำ นะผมแต่ทำไม่ได้ไงมันแข็งไงนะผมก็เข้ามาสิครับ มันแข็งนะผมในเมื่อโชคชะตาบุญกุศลวาสนาราชสีห์มานอนซบตักเปรียบเสมือนมีอะไรบางอย่างค้ำชูหนุนนำโชคชะตาท่านอยู่ ปี 2518 นะผมก็เข้ามาสิครับแต่อย่าไปทำอย่างนั้นนะครับอย่าแข็งไม่จริงไง เอาแข็งจริงเขาไม่พูด เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันบังเกิดขึ้นในโชคชะตาราชสีห์มานอนซบตัก ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ด้วยโชค ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินก็ตกตำแหน่งราชสีห์ไม่รวยให้มันรู้ไปผมถ้าท่านบอกว่าข้าพเจ้าโคตรยากจนเลยรีบพลิกชะตาชีวิตขึ้นมา อย่ามานั่งร้องไห้กระจองงอแงนั่นสำหรับคนขี้แพ้เท่านั้นเพราะฉะนั้นสายลายมือกระบาดมันไม่ใช่ <laughs> สายลายมือกระบาดมันต้องฮึกเหิมนะครับด้วยดวงชะตาท่านมีอยู่สิทธิ์อยู่อย่างเดียวนะหมอซันให้พูดให้ท่านฟังนะมีอยู่ข้อเดียว สู้ตายครับ ไม่สู้ก็ตาย เอามีอยู่ข้อเดียวหมอซันบอกเลย สู้ตาย เอาเข้ามาสิครับ ครับผมแต่ปัญหาต่างๆนะครับเลี่ยงได้ก็เลี่ยงได้อะไรที่น่ากลัวบ้างที่สุดรู้ไหมนักเลงก็ยังกลัวเลย กลัวคนสู้ตาย มันจนตอกแล้วมันสู้ตายอันนั้นน่ากลัวแล้ว นะต่อให้แข็งหรือไม่แข็งนะสู้ตายมันก็กลัวแล้วครับสู้ตายเขาเรียกว่าสู้เข้าไปเต็มกำลังเพราะฉะนั้นท่านสู้เต็มที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญ นะผมใจมันถึงอะคนไทยเราอะรู้กันอยู่แล้วสายเลือดบางระจันถึงแม้หมอซันจะหน้าจีนนะ แต่ว่าใจนี่ไทยล้วนๆนะเกิดมานี่โดนคนไทยแกล้งตั้งแต่เด็กแล้วนะครับผมแข็งแข็งทั้งนั้นมาปุ๊บ งัดเราบ้างอัดเราบ้าง <laughs> เพื่อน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 คนไทยล้วนสายมอญครับโอ้โหรับรองได้เลยคนไทยผ่านกันมาหมดแล้วยุค 90 เด็กรุ่นนั้นโหด ครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันเด็กคนไทยเราแข็งนะครับท่านก็ต้องสู้ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาในเมื่อท่านเกิดเป็นสายเลือดมือกบาทนะครับเราเป็นสายเลือดของเราอยู่แล้วนะ สายเลือดคนไทยนะเกิดมาหมอซันก็โดนคนไทยอัดแล้ว เพื่อนแข็งๆกันทุกคนเนี่ยนะผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดมาเราก็เจอนะผมเจอในสิ่งเหล่านี้ นะครับเพราะฉะนั้นเราสู้เต็มกำลังคำว่าแพ้จะไม่มีนะครับแต่ถ้าท่านไม่สู้อาจารย์หนูยอมแพ้แล้วค่ะอาจารย์ขา นั่งห่อเหี่ยว ครับมันตูมตามทุกวันเลยอาจารย์ตูมตามสายเลยมันกระบาดโดนตูมตามขี้นกบ้างตูมตูม นะผมพังพินาศอะไรก็นักหนาอาจารย์หนูเจออะไรก็ไม่รู้นะผม ก็สู้สิครับก็ปิดสิครับปิดแล้วก็ล้างน้ำเอาน้ำเนี่ยฉีดฉีดฉีดออกไปนะผมเนี่ยสู้ได้น้ำอบน้ำคือที่หนึ่งแล้วที่สุดแล้ว นะผมน้ำเปล่าเนี่ยนะน้ำก๊อกเนี่ยคือที่หนึ่งแล้วคือพระแม่คงคา ครับฝากพระแม่ธรณีโอ้โหยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วเสกน้ำมาปราบพญามาร ยิ่งใหญ่สุดแล้วเพราะฉะนั้นท่านอย่าลืมธาตุน้ำไปนะบางคนคิดถึงแต่ธาตุไฟอาจารย์ผมมีธาตุไฟกสิณไฟเตโชกสินังเตโชกสินังเตโชกสินังสู้กับมันสู้ไม่ได้มันร้อนกว่า เองจะไปสู้เขาได้ไงเขาบารมีเท่าไหน ผมเขามากี่ภพกี่ชาติเพราะฉะนั้นธาตุน้ำเนี่ยน้ำฉีดเลย ง่ายดีแล้วปิดประตูเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะต้องทำสายในมือกบาทปีนี้ แกล้งตาย แล้วผมแกล้งตายและปิด สิ่งดีๆเข้าไว้ของจริงไม่พูดของพูดไม่จริงเพราะฉะนั้นถ้าใครพูดเยอะเขาไม่พูดเขาทำเลยเพราะฉะนั้นท่านจงแกล้งตาย แล้วก็หลบของเราแบบสายลายมือกบาทเลยครับ ผมเราจะสร้างคุณงามความดีเราจะอยู่ด้วยคุณงามความดีเท่านั้นนะผมอะไรจะเป็นยังไงเราก็จะไม่ทำไม่ใช้โทสะของเรา นะผมไม่ทำสิ่งชั่วร้ายเด็ดขาดนะผมเราสามารถควบคุมจิตใจของเราได้เพราะเราเป็นศิษย์มีครูบาอาจารย์นะครับ นะผมหลวงปู่หลิว นะผมด้านหลังรูป พญาเต่าหลวงปู่หลิว นะผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย อดทนหน่อยแล้วกันนะผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆได้แต่ละคนดวงไม่เหมือนกันท่านไปดูของท่านเอาเอง ข้าพเจ้าตกตำแหน่งไหนท่านเดินออกมาหน้าบ้านท่านจะรู้ นะว่าตำแหน่งอะไร นะผมถ้าท่านรู้สึก ออกมาเดินหน้าบ้านนะ แล้วกางมือท่านขึ้นออก ลมพัดมารู้เลย ดวงท่านตกตำแหน่งอะไร นะครับลมเนี่ยเป็นสัญญาณแห่งการดูดวงนะบอกไว้ก่อนนะเวลาหมอซันดูดวงหมอซันดูด้วยลมนะดูด้วยหน้าตาลักษณะโงเ่เฮง นะผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆนี้เป็นสัญญาณท่านต้องดูด้วยตัวเองถ้าลมพัดมาโอ้โหแม่งโคตรทุกข์เลยว่ะอาจารย์ผมโคตรทุกข์เลยหนูโคตรทุกข์เลยค่ะอาจารย์ค่ะ ที่รักไม่ต้องทุกข์ ที่รักรับพลังลมตรงนี้จะรู้ทันทีนะครับผมว่าดวงชะตาคุณเป็นยังไงลมพัดมายืนหน้าบ้านรู้เลยรถ10 ล้อขับผ่านพื้น ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกับลม โอ้โหร้อนรุ่ม ร้อนเป็นไฟนั้นตกตำแหน่งดวงไม่ค่อยดี นะครับผมถ้าลมพัดมาเย็นสบายต่อให้มีหนี้เลยนะมีหนี้เป็น10 ล้าน100 ล้านลมพัดมาอ๋อสบายดวงดีครับรีบแก้ไขปรับปรุงนะครับเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งที่ดีแล้วสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจอยู่ให้เป็นครับอยู่ให้ไวท่านมีเทวดาอยู่แล้ว เทวดาจะไม่ช่วยท่านเหรออัญเชิญมาสักเคกาเมจะรูเปอัญเชิญมาแล้วสวดของกายสิทธิ์ของท่านของเก่าของท่านนั่นเอง นะครับเอาชีวิตให้รอดเอาตัวให้รอดนะครับทุกท่าน นะผมสายลายมือกากบาทพร้อมที่จะสู้อยู่แล้วแข็งแกร่งอยู่แล้ว นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับกดไลค์ถือเป็นค่าครูให้หมอซันก็ได้นะครับขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ